สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ เป็นเช่นไรกันบ้างคะ เดินทางออกต่างจังหวัดกันหรือเปล่า ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็มีความสุขในช่วงเทศกาลหยุดยาวสงกรานต์นี้นะคะ นางฟ้าขออวยพรให้ทุกคนร่ำรวย happy มีความสุขกับครอบครัวนะคะ วันนี้นะคะนางฟ้ามี topic ดีๆละมุนต่อใจให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ ในชื่อ topic คือ คุณในสายตาเขาตอนนี้เนี่ยเขามองคุณยังไง ตอนนี้เขารู้สึกแล้วก็มองคุณยังไงนะคะ พลังงานไพ่3ใบที่หยิบได้นะคะ เป็นไพ่แบบว่าขี้ดื้อมากๆเลยค่ะ พลังงานของ Devil นะคะ แล้วก็มี The Sun นะคะ แล้วก็มีราชาถือดาบ โอ้โห ดุดันเกลี้ยวกราดไม่เกรงใจใคร แต่ว่าเธอคือแสงสว่างแสงอาทิตย์ในสายตาเขา เขาก็เลยต้องส่องต้องมองคุณ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้เขามองคุณเหรอ คุณคือ The Sun น่ะ The Sun คือไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับ เขาอยากบอกว่าคุณเก่ง คุณมันเก่งอ่ะ คุณมันอึด คุณมันถึกทนทุกสิ่งอย่างอ่ะ คุณเนี่ยเป็นดอกทานตะวันหรือเปล่านะ ทำไมแบบว่าไม่กลัว UV หรือไง พลังงานของเขามองคุณตอนนี้คุณเก่งมากเลยเรื่องงาน หรือว่าเรื่อง passion หรือว่าการดำเนินชีวิตแถมยังมีชื่อเสียงแล้วก็มีหน้าตาผิวพรรณรูปร่างที่มันน่าชวนหลงไหลด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ Devil ออกมา Devil บวกราชาถือดาบคนคนนี้อารมณ์สวิงขี้หึงขี้หวงนะ อาจจะเกิดเดือนมกราเมษานะคะ สิงหาแล้วก็พฤษภานะคะ แล้วก็มีความ The Sun ธันวาคมราศีธนูได้ด้วย พลังงานคือ มีชาวธาตุไฟอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคุณและตัวคุณเองอาจจะเป็นสาวธาตุไฟหรือว่าธาตุดินนะคะ พลังงานคือเขามองว่าคุณเซ็กซี่เร่าร้อนใจร้อนหัวร้อน พร้อมสวบพร้อมหยุมหัวเขา และเขาอยากให้คุณใจเย็นบ้างนะคะ อากาศที่ว่าร้อนยังไม่ร้อนเท่าแม่คุณเอ๋ยของเขาเลย ตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกคือ จะทำยังไงดีให้คุณลดลาวาศอก ให้คุณใจร่มๆ หรือว่าจะทำยังไงดีให้คุณเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมาให้เขาได้รู้ เพราะว่าตอนนี้เหมือนสิ่งที่เขามองเห็นคุณมันแค่เหมือนแบบว่ามองออกมานอกกำแพงอะค่ะ เหมือนคุณสร้างเกราะสร้างพีระมิด ครอบตัวคุณเองหรือเปล่า เขาเลยเข้าไม่ถึงหัวใจคุณนะคะ เขาอยากรู้ว่าตอนนี้ห้วงลึกของหัวใจคุณเนี่ยมีเขาซ่อนอยู่ไหม เขาส่องยังไงก็ส่องไม่ได้ เพราะว่าคุณก็ไม่ take action ไม่แบบว่าอะไรเลยในโซเชียล พลังงานความต้องการ ใครบางคนนะคะกำลังต้องการคุณแบบว่าอย่างหนักหน่วงพวงองุ่นต้องการแล้วรู้สึกหนหวย หัวร้อน ราชาถือดาบ Devil โอ้ย I want you I want you แบบเรียกร้องร่ำร้องในห้วงลึกของจิตวิญญาณ แต่คุณก็ไม่มาสักที เพราะคุณน่ะคือ The Sun น่ะ คุณน่ะกระโดดโลดแล่นไปไหนต่อไหน บางทีพลังงานตอนนี้นะคะ นางฟ้ามองว่าเหมือนคุณไม่อยากจะโฟกัสเรื่องความรัก โฟกัสเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอนาคต เรื่อง passion ที่จะเข้ามาหรือเปล่า หรือวางแผนจะออกเดินทางไปเที่ยวไหนหรือเปล่า ตัวคุณเองนะคะ The Sun อาจจะเกิดราศีธนูอาจจะเกิดวันอาทิตย์ได้ The Sun วันอาทิตย์ พลังงานคนที่ดีลกับคุณอาจจะเกิดวันพุธ วันจันทร์ พฤหัส วันศุกร์ได้นะคะ เขาอยากบอกว่าตอนนี้สิ่งที่เขามองคุณใช่ คุณเก่ง คุณฉลาด คุณเฉียบ คุณเป๊ะ คุณลึกลับ คุณเซ็กซี่ คุณเร่าร้อน คุณแบบว่าหลายอารมณ์สองคนในร่างเดียวก็ไม่ปาน แต่เขาอยากบอกว่าเขาเนี่ยคือคนหนึ่งแหละที่เป็น FC ตัวยงแล้วก็รักเสน่หาคุณมากเหลือเกินนะคะ สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้คุณน่ารัก น่าเสน่หา ช่างดึงดูด ช่างเย้ายวนเหลือเกิน แต่พลังงานความจริงใจ ขี้เล่นแบบหัวเราะล่าเริงพลังงานของ The Sun ใบนี้ใช่ป่ะ เด็กน้อยขี่ม้ายูนิคอร์นท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่แบบว่าสาดใส่หาเด็กน้อย นั่นหมายความว่าสิ่งที่เขามองคุณคือคุณทำไมมีความสุขจังเลย คุณดู happy มีความสุขกับ passion ในแต่ละวันที่คุณทำอ่ะ คุณไม่เห็นบอกเขาเลยว่าคุณแบบว่าเหนื่อยไหมอ่ะ เขาอยากรู้ว่าลึกๆแล้วว่าคุณเหนื่อยหรือเปล่า เขาเป็นห่วงคุณนะ เขาห่วงคุณนะ ความเป็นราชาถือดาบ พี่ห่วงน้องนะ พี่ห่วงน้องนะ พี่อยากไปเป็นองครักษ์พิทักษ์น้อง แต่ว่าพี่ก็มีงาน มีภาระ มีหลายสิ่งที่ต้องทำ ต่างคนต่างทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กันไปแบบนี้ เขาไม่สบายใจเลยนะคะ สิ่งที่เขามองคุณตอนนี้คุณมีความสุข อยู่ภายใต้ความทุกข์ของเขา เขาไม่สบายใจ เขาอยากมาดูแล มานัดเจอคุณ สงกรานต์นี้ต่างคนต่างหยุด หรือว่าคุณไม่ได้หยุดหรือเปล่า คุณเหมือนแบบว่า บ้างานอะ ตอนนี้เขามองว่าคุณบ้างาน แบบร้อนเงิน ร้อนเงินเหรอจ๊ะ หนูจ๋าโทรหาพี่สิ เดี๋ยวพี่โอนให้ พี่โอนไวในกระเป๋าพี่มี200 เดี๋ยวพี่ให้น้อง100 <laughs> พลังงานของคนคนนี้นะคะ มองว่าคุณเนี่ยมี passion อยากออกเดินทาง อยากไปแสวงหาความสุขให้ตัวเองโดยที่ไม่มีเขา โดยที่ไม่อยากบอกเขา แบบทำเป็นเนียนๆห่างๆกันไป เดี๋ยวก็ move on เหมือนคล้ายๆว่าคุณเนี่ยต้องการพลังงานความอิสระ ต้องการโสดหรือเปล่า ตัวคุณกับเขาจะเกิดปีจอ ปีงู ปีไก่ ปีหนู ปีลิง ปีกระต่ายนะคะ ปีวัว แล้วก็ปีเสือได้ พลังงานคนคนนี้เป็นคนหัวร้อนใจร้อน อาจจะอายุมากกว่าคุณ 4 ปีบวกบวกบวก เขากับคุณนะคะ อาจจะคบกันมามีเลข1 เลข4 เลข8 เลข12 ในความสัมพันธ์วันเกิด วัน ครบรอบวันรักกันบอกรักกันจุ๊บเหม่งกันใดๆก็แล้วแต่ ตอนนี้มีคนคนหนึ่งนะคะกำลังคร่ำครวญโหยหวนแล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าลึกๆสุดใจลึกๆของห้วงลึกของจิตวิญญาณเขาเนี่ยเรียกร้องหาแต่คุณน่ะต้องการคุณน่ะแบบ ประมาณว่าคุณไปโผล่ที่ไหนนะ The Sun ขี่ม้าไปไหนต่อไหนคุณขับรถไปไหนคุณไปโผล่ที่ไหนคุณไม่เห็นจะบอกเขาไม่เห็นจะส่ง location ตอนนี้เขาได้แต่นั่งพินิจพิเคราะห์ส่องคุณน่ะความ Devil อ่ะโอ้ยส่องด้วยใจร้อนรุ่มน่ะต้องการน่ะคิดถึงอยากกอดอยากหอมอยากฟัด everything jingle bell อยู่กับคุณหมดเลยแต่คุณเนี่ยหาตัวจับยากค่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณอยู่ไหนกระโดดโลดแล่นไปที่ไหนต่อไหนเพราะว่าคุณไม่โพสอะไรในโซเชียลคุณไม่ส่ง location ใดๆให้เขาคุณหายไปจากชีวิตเขาแล้วอ่ะอาจจะหายไป1ชั่วโมง1วัน1เดือน1สัปดาห์บวกบวกบวก เขาก็เลยรู้สึกว่าฮ่าเบื่อจังเลยอ่ะเมื่อไหร่คุณจะกลับมาไปแล้วต้องกลับมานะไม่ใช่ไปแบบว่าไปโหยหาคนอื่นแบบนั้นไม่เอานะเขาจะปวดใจนะคะ นี่คือพลังงานของตอนนี้เขารู้สึกและมองคุณยังไงความเป็น The Sun มันครอบคลุมจักรวาลเลยตอนนี้สิ่งที่เขามองคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเหวี่ยงคุณมาให้รู้จักกับเขาเหวี่ยงเขามาให้แบบว่าเป็นทาสรักคุณขนาดเนี้ยคุณยังไม่เห็นใจยังไม่แคร์เขาเลยหรอนางฟ้ามองว่าตอนนี้พฤติกรรมคุณเปลี่ยนไปไม่ค่อยสนใจแบบไม่ค่อยคุยกับเขาหรือคุณมีเพื่อนใหม่หรือคุณซุกใครไว้นะเขาอยากรู้แต่เขาไม่มีใครเลยอะ Devil นั่งส่องนั่งมองคุณแบบหน้านิ้วคิ้วขมวดคนคนนี้นะคะหน้านิ้วคิ้วขมวดส่องคุณมองคุณแล้วก็ฮ่าปวดใจปวดใจคุณหายไป ถ้าหายไปขนาดเนี้ยโทรก็ไม่ แบบไม่โทรไลน์ก็ไม่ไลน์เขาไม่รู้ว่าคุณเนี่ยไปไหนกับใครหรือว่าคุณเนี่ยพินิจพิเคราะห์แล้วว่าแบบเขาไม่คู่ควรหรือเปล่าความเป็นราชาถือดาบคุณอาจจะมองว่าเขาอารมณ์เสียบ่อยเขาขี้หงุดหงิดใจร้อนคุยอะไรก็แบบว่า3วันดี4วันไข้ คุย3ประโยคประโยคที่4ก็ทะเลาะกันเขาก็เลยแบบว่าคิดว่าคุณเบื่อเขาแล้วใช่ค่ะตอนนี้สิ่งที่เขามองคุณเขาคิดว่าคุณเบื่อเขาแล้วอะเอียนก็แล้วอะไม่อยากจะแบบสุงสิงไม่อยากจะแบบว่าเสวนาใดๆหรือเปล่าโถไม่นะเขาทำใจไม่ได้นะคะถ้า The Sun จะทิ้งเขานะคะอย่าทิ้งเขาเลยนะเขาอยากบอกว่า ถ้าจะทิ้งกันน่ะให้ทิ้งวันที่พี่แบบ มีใครสิไม่ใช่ทิ้งในวันที่พี่ปักใจเพ้อใจ ไฟ ปองจึงมองมนเขาไม่รู้ว่าคุณรังเกียจที่เขาฐานะยากจนกว่าคุณหรือเปล่าหรือว่ารังเกียจที่เขาแก่กว่าคุณหรือว่ารังเกียจที่เขาไม่ทันโลกเหมือนคุณหรือเปล่าความเป็น The Sun แพรวๆราวตากผ้าของคุณนะคะมันทำให้เขารู้สึกโอ๊ยอารมณ์บดจอยอารมณ์ไม่ดีอ่ะหงุดหงิดอ่ะอยากสวบอยากหยุมหัวผู้คนรอบข้าง แบบรู้สึกว่าอยากถามใครว่า เอ๊ะ คุณไปไหน คุณทำไมถึงแบบหายไปไม่สนใจเขาก็กลัวว่าคนรอบข้างจะบอกว่า เออทำใจเถอะ ถอดใจเถอะ คบกับ The Sun น่ะ มีแต่พัง เพราะว่าหัวใจอ่ะมันต้องวิ่งตาม หลายคนคิดว่าเขากับคุณไม่คู่ควรกันนะคะ มันทำให้เขาเลย fail แล้วก็ต้องมานั่งส่องคุณแบบเซ็งๆ เบื่อๆหน่ายๆ ตอนนี้เขากลายเป็นคนที่เบื่อหน่ายชีวิตอะ เพราะว่าคุณไม่เหมือนเดิมแล้ว เขามองว่า passion ที่เราเคยมี เราเคยแบบว่าหวิวสยิวกิ้วต่อกันเนี่ย เธอไม่ต้องการเราเหมือนเดิมแล้วหรอ ทำไมอะ ทำไมเธอถึงใจร้ายจัง ตอนนี้เขามองว่าคุณเนี่ยใจร้าย เบื่อเขา อยากทิ้งเขา อยากโสด อยากไปอยู่หมด มีอิสระนะคะ เขาอยากรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นห่วงเขาบ้างหรือเปล่า เขาห่วงคุณเสมอนะคะ พลังงานของคนเกิดเดือนมกรานะคะ ธันวานะคะ เมษา สิงหานะคะ แล้วก็มกรานะคะ นี่คือค่ำคืนนี้ เขามองคุณแบบไหน เขามองว่าคุณใจร้าย อยากทิ้งเขา อยากเลิกลา อยากไปหาคนอื่น เบื่อเขาแล้วอ่ะ เขาไม่อร่อยแล้ว คุณไม่อยากกินเขา นี่คือสิ่งที่เขามองคุณ คุณเป็นแบบนี้เลยนะคะ happy ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ Good night ค่ะ